Hello everyone, welcome to my class. Today we are going to study about there is and there are. สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาพบกับ Teacher Opal อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง there is และก็ there are นะคะ ที่เราเคยเรียนไปแล้วนะคะ ในรอบที่ผ่านมานะคะ เด็กๆยังจำกันได้อยู่หรือเปล่าคะ Let's play games. วันนี้นะคะ Teacher มี 2-3 เกมให้เด็กๆนะคะ ทดสอบนะคะว่าเด็กๆจำ there is there are ที่เราเคยเรียนกันไปได้หรือเปล่านะคะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ให้เด็กๆหาคำว่า there is นะคะ there is ให้เร็วที่สุดนะคะ พร้อมหรือยัง พร้อมแล้ว หาเลยค่ะ หาครบหรือยังคะ เจอหรือยังเอ่ย ค่ะ เด็กๆเจอแล้วใช่ไหมคะ ถัดไปให้เด็กๆหาคำว่า there are นะคะ there are พร้อมกันหรือยังคะ พร้อมแล้วไปเลยค่ะ หาครบหรือยังคะ โอเค teacher หวังว่าเด็กๆจะหาครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันนะคะ ว่า there is กับ there are อยู่ตรงไหนกันบ้าง อยู่ตรงนี้นะคะ there is หาครบเหมือน teacher หรือเปล่า โอเคค่ะ there is มีทั้งหมดกี่ตัว 1 2 3 4 5 นะคะ มี 5 ตัวนะ ส่วน there are มีทั้งหมด 3 ตัวนะคะ เก่งมากๆค่ะเด็กๆ สองคำนี้ there is กับ there are แปลว่า ค่ะ ถูกต้องค่ะ แปลว่ามีนะคะ เกมนี้นะคะ จะเป็นเกมที่เด็กๆนะคะ หาคำศัพท์นะคะ คำว่า สตรอเบอรี่ ที่ถูกต้องนะคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ เจอหรือยังคะ คำว่า สตรอเบอรี่ ที่เติม ies นั่นเองค่ะ เก่งมากๆค่ะ เด็กๆที่เด็กๆจำได้นะคะ อีกหนึ่งรูปนะคะ ให้เด็กๆหาคำว่ามะม่วงที่มีหลายลูกนะคะ ที่ถูกต้องนะคะ พร้อมไปเลยค่ะ เก่งมากค่ะ คือ mango ที่เติม es ใช่ไหมคะ เด็กๆตอบกันถูกตอบทันไหมเอ่ย ค่ะ เกมนี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะ เรียงให้ถูกต้องนะคะ 1 ถึง 4 นะคะ เรียงคำให้ถูกต้อง เรียงประโยคให้ถูกต้องนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย พร้อมแล้วไปเลยค่ะ เก่งมากค่ะ teacher เรียงเป็น 3 2 4 1 นะคะ คำตอบก็คือ there are two coconuts นะคะเด็กๆเรียงประโยคได้ถูกต้องกันหรือเปล่าคะ เล่นเกมข้อสุดท้ายแล้วนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย ไปค่ะ เด็กๆเรียงได้เลขอะไรกันบ้างคะ 4 1 3 2 ใช่ไหมคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ there is one papaya นะคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ Let's practice เรามาฝึกกันนะคะ เด็กๆอ่านพร้อมกันเลยนะคะ อ่านประโยคนี้ 2 ครั้งนะคะ 1 2 go. There is one mango. One more time. There is one mango. Good job. There are five oranges. There are five oranges. เด็กๆ คะ อย่าลืมนะคะ ส้มมีมากกว่า 1 ลูก เราจะออกเสียงว่า oranges อีกครั้งหนึ่งค่ะ oranges. That's good. There are eight pineapples. อ่านอีกรอบหนึ่งค่ะ There are eight pineapples. That's great. Activity for today. งานสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆ ค่ะ งานวันนี้นะคะทำในสมุดนะคะ ให้เด็กๆเขียนเตรียมไว้เลยนะคะ วันที่ พอเขียนวันที่เสร็จแล้วแต่งประโยคโดยใช้ there is หรือ there are นะคะ วันนี้มีทั้งหมด 5 ข้อนะคะ ข้อ 1 เด็กๆก็ติ๊ก 4 บรรทัดนะคะ ติดกันเลยเนาะ ส่วนบรรทัดที่ 4 ให้เด็กๆเขียนข้อ 1 เขียนคำว่า there is one coconut อย่าลืมนะคะ เว้นด้วย there is one coconut แปลว่ามีมะพร้าว 1 ลูกนะคะ ฉะนั้นข้อ 1 เด็กๆจะวาดรูปอะไรคะ ใช่ค่ะ วาดรูปมะพร้าวนะคะ พอเด็กๆเสร็จแล้วก็เขียนข้อ 2 เว้นเหมือนเดิมนะคะ 4 บรรทัดติดนะคะ ไปจนถึงข้อ 5 นะคะ โอเค ค่ะ ข้อ 1 นะคะ teacher ให้ประโยคมาแล้วนะคะ ตัวอย่างนะคะ ข้อ 1 There is one coconut มีมะพร้าว 1 ลูกนะคะ เด็กๆก็วาดรูปมะพร้าวลงไปนะคะข้อ 2 teacher จะให้รูปนะคะ ให้รูปภาพไป แล้วเด็กๆวาดนะคะ แล้วก็ลองฝึกแต่งประโยคเองนะ ให้เด็กๆเลือกใช้ there is หรือ there are เองนะคะ ว่าเด็กๆทำได้กันหรือเปล่านะคะ ข้อ 2 นะคะ number 2 สับปะรด 2 ลูกนะคะ เด็กๆลองแต่งประโยคดูซิว่าจะใช้ there is หรือ there are นะคะ โอเค ถัดไปเมื่อเด็กๆวาดข้อ 2 เสร็จเรียบร้อยนะคะ มาดูข้อ 3 นะคะ ว่าจะเป็นรูปผลไม้อะไรนะคะ เป็นส้ม 3 ลูกนั่นเอง ลองเลือกใช้สิคะว่าใช้คำว่า there is หรือ there are นะคะ ค่ะ ข้อ 4 นะคะ เป็นรูป Apple ใช่ไหมคะ Apple 1 ลูกนะคะ จะใช้ there is หรือ there are เด็กๆอย่าลืมนะคะ ขึ้นต้นนะคะ ขึ้นต้นประโยคต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ ฉะนั้นก็ต้องเป็นตัว T พิมพ์ใหญ่นะคะ ลงท้ายก็ต้องมีจุดทุกครั้งนะคะ อย่าลืมว่าถ้ามีมากกว่า 1 ลูกต้องเติม s ด้วยใช่ไหมคะ สุดท้ายแล้วนะคะ ข้อ 5 มะม่วง 4 ลูกนะคะ จะใช้ there is หรือ there are จำให้ดีนะคะว่ามะม่วงเนี่ยมีมากกว่า 1 ลูกเนี่ยเติมอะไร s หรือ es นะคะ เลือกดีๆนะคะ ค่ะ หลังจากที่เด็กๆทำเสร็จเรียบร้อยนะคะ เรามาดูเฉลยพร้อมกันว่าเด็กๆทำถูกไหมนะคะ แต่งประโยคถูกหรือเปล่านะคะ เริ่มตั้งแต่ข้อ 2 เลยนะคะ ข้อ 2 ตอบว่า there are two pineapples นะคะ อย่าลืม s ด้วย ข้อ 3 เด็กๆตอบว่าอะไรกันคะ ถูกต้องค่ะ there are three oranges นะคะ ข้อ 4 ใช้ there is นั่นเองนะคะ ก็จะเป็น there is one apple ข้อ 5 there are four mangoes นะคะ เดี๋ยวอ่านพร้อมกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ ตั้งแต่ข้อ 1 นะคะ อ่านพร้อม Repeat after me. There is one coconut.
Number two, there are two pineapples. That's great. Number three, there are three oranges. Number four, there is one apple. Number five, there are four mangoes. เก่งมากค่ะเด็กๆ เด็กๆ อย่าลืมนะคะ แต่งประโยคเสร็จเรียบร้อยแล้วระบายสีให้สวยงามนะคะ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ ให้เด็กๆไปทบทวนการใช้ there is กับ there are นะคะ แล้วก็คำศัพท์ผลไม้นะคะที่เติม ies นะคะ es หรือว่า s นะคะสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ Thank you for listening. See you next time. Bye bye.